ค่ะ
อ่าในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะทบทวนให้กับนักเรียนสี่ข้อ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแก้โจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาที่ครูจะเอามาให้กับเด็กๆได้แก้ปัญหาวันนี้นะคะ จะมีทั้งที่หารลงตัวและหารไม่ลงตัวนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
มาเนี่ย
วิชาคณิตศาสตร์
อ่าชั่วโมงนี้เพื่อนๆเราก็จะน้อยหน่อยเนาะบางทีเพื่อนเราอาจจะหนีไปกินข้าวแล้วก็ได้เนาะงั้นเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันก่อนเนาะลูกเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวพร้อมกับเพื่อนที่มาเรียนที่โรงเรียนนะคะอ่ายังเป็นเรื่องหารอยู่นะคะเด็กๆอ่ะงั้นเรามาดูโจทย์แรกโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่หารได้ลงตัวโจทย์จำนวนเท่าไหร่คะหกร้อยแปดสิบห้าหารเท่าไหร่ลูก
การหารลงตัว หกร้อยแปดสิบห้าหารห้า
อ่าหกร้อยแปดสิบห้าหารห้าอ้าวงั้นเราไปดูด้วยกันทีละตัวสิคะห้าคูณอะไรแล้วได้หกหรือใกล้เคียง
ไม่มีค่ะ
หรือใกล้เคียง
ต้องเอาห้าหนึ่งห้าค่ะ
อ่าห้าหนึ่งห้าอ่าหกลบห้าเหลือเท่าไหร่ลูก
หนึ่งค่ะ
อ่าเหลือหนึ่งชักแปดลงมา
แปดลงมา
ชักเป็นเท่าไหร่ลูกหนึ่งกับแปดอยู่ด้วยกันเป็นสิบแปดใช่ไหมคะอ่าแล้วห้าคูณอะไรแล้วได้สิบแปดมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ ต้องเอาห้าสามสิบห้าค่ะ
อ่าห้าสามสิบห้าลบกันสิบแปดลบสิบห้าเหลือเท่าไหร่ลูก
สามค่ะ
อ่าเหลือสามชักห้าลงมานะคะ คุณครูชักห้าลงมานะอ่าคุณครูชักห้าลงมานะคะ
ห้า
อ่าชักห้าลงมาเสร็จแล้ว
หนึ่งห้าห้า
ห้าคูณอะไรได้สามสิบห้าคะลูก
สองห้าเจ็ด สามเจ็ดค่ะ
อ้าวห้าคูณเจ็ดสามสิบห้าลบสามสิบห้าเหลือเท่าไหร่คะ
ศูนย์ค่ะ
อ้าวศูนย์อ่าคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอ่าต่อไปเราไปดูโจทย์ที่สองโจทย์ข้อนี้เป็นการหารไม่ลงตัว หรือได้คำตอบที่เหลือเศษนั่นเองนะคะอ่าเรามาดู เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดหารด้วย เจ็ดอ่าเรามาดูทีละตัวเลย เจ็ดคูณอะไรเราได้เจ็ดคะเด็กๆ
หนึ่งค่ะ
อ่าเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ชักสี่ลงมา
ชักสี่ลงมา
สี่คูณอะไรได้เจ็ดมีเอ้ยเจ็ดคูณอะไรได้สี่มีไหมคะ
ไม่ค่ะ
เราต้องทำยังไงลูกมันไม่มีแน่ๆ
เติมศูนย์ค่ะ
อ่าใส่เป็นคูณศูนย์เมื่อเสร็จแล้วสี่ลบศูนย์เหลือ
สี่ค่ะ
สี
อ่าแล้วคุณครูชักเจ็ดลงมานะคะชักเจ็ดลงมากลายเป็นสี่สิบเจ็ดเจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบเจ็ดคะ
่
ไม่มีค่ะ ต้องเอาเจ็ดหก ค่ะ
เจ็ดหกสี่สิบสองสี่สิบเจ็ดลบสี่สิบสองเหลือเท่าไหร่คะลูก
ห้าค่ะ
เหลือเท่าไหร่ อ้าวเหลือห้าโอ้ห้องนี้มีนักเรียนเรียนอยู่คนเดียวจริงๆอ่าแสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยหกเศษห้าค่ะ
ตอบ หก
อ่าหนึ่งร้อยหกเศษห้านั่นเองนะคะอ่าต่อไป อันนี้เป็นการหารลงตัวอันนี้ข้อที่สามแล้วนะไวมากเลยนะคะอ่า สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด หารด้วยสองนะคะอ่าเด็กๆหาสองคูณอะไรแล้วได้สี่ลูก
สองคนอะไร
สองค่ะ
อ่าสองคูณสองได้สี
สอ่งสอง
สี่ลบสี่เหลือ
สี่สี่ลบสี่เหลือศู
ศูนย์ค่ะ
นย์
อ่าเหลือศูนย์คุณครูชักเจ็ดลงมา
หักเจ็ด ลงมา
อ่าเด็กๆมีอะไรสองคูณอะไรได้เจ็ดมีไหมคะ
สองอะไรได้เจ็ด ไม่มีค่ะ ต้องเอาสองหนึ่งสองค่ะ
สองหนึ่งสองมันมีมากกว่านี้ไหมที่ใกล้เคียงเจ็ดมีไหมคะ
สมุดเกิดขึ้น
หกค่ะ
สามสองหกค่ะ
สองสามหก
สองสามหกเสร็จแล้วเจ็ดลบหกเหลือเท่าไหร่คะลูก
หนึ่งค่ะ
อ่าเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งคุณครูชักแปดลงมาด้วย
แปด
อ่า สองคูณอะไรแล้วได้สิบแปดลูก
สองอะไรได้สิบแปด เก้าค่ะ
อ่าสองคูณเก้าสิบแปดนะคะสิบแปดลบสิบแปดเหลือ
นี่
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์คุณครูชักแปดลงมา สองคูณอะไรได้แปด
ทำตามนั่นน่ะดู
สองสี่แปดค่ะ
สองสี่แปดแปดลบแปดเหลือ
ศูนย์
ศูนย์ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะลูก
สองพันสามร้อยเก้าสิบ
สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ค่ะ
อ่าสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่อ่าต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันนะคะ เป็นการหารยาวที่หารไม่ลงตัวนะ อ่าหกร้อย หกพันหกร้อยเจ็ดสิบหารด้วยแปด
แปด หาร
อ่า
หกพันหก
เด็กๆอะไรแปดคูณอะไรได้หกมีไหมคะ
ร้อยเจ็ด สิบ
ลองโจทย์ตาม
ไม่มีค่ะ ต้องเติมศูนย์ค่ะ
ไม่มี ต้องเติมศูนย์ไว้ใช่ไหมอ่ะเมื่อหกลบศูนย์เหลือเท่าไหร่คะ
หกค่ะ
เหลือหกอ้าวเป็นแล้วคุณครูชักหกตัวลงมาเป็นหกสิบหก
พัก หกลงมา
แปดคูณอะไรใกล้เคียงหกสิบหกบ้าง
หกสิบสี่ค่ะ
คูณอะไรลูกถึงได้หกสิบสี่
แปดแปดหกสิบสี่ค่ะ
แปด หกสิบสี่แล้วหกสิบหกลบหกสิบสี่เหลือเท่าไหร่คะ
สองค่ะ
อ่าเหลือสองคุณครูชักเจ็ด
สอง
พักเจ็ดลงมา
ลงมา แล้วแปดคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดหรือใกล้เคียงมีไหม้คะ
แล้ว แล ว
แปดคูณสองสิบแปด
มีไหมคะ แปดคูณอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบเจ็ดมีไหม
แปดสามค่ะ
แปดสามยี่สิบสี่
แปดสามได้เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
แปดสามยี่สิบสี่ค่ะ
ห้าแปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ด ลบยี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดสิบสี่เหลือ เจ็ดลบยี่สิบสี่
สามค่ะ
อ่าเหลือสามคุณครูชักศูนย์ลงมา คุณครูชักศูนย์ลงมา
แปดอะไรได้สาม สิบ
เสร็จแล้วปุ๊บแปดคูณอะไรได้สามสิบ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีแล้วใกล้เคียงมีไหมคะ
แปดสามยี่สิบสี่
ห้าสามยี่สิบสี่
มีค่ะ แปดสาม
เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะแปดสามยี่สิบสี่ค่ะ
อ่าแปดสามยี่สิบสี่สามสิบลบยี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่คะ
สิบสี่แล้วนะไปยังสามสิบ
หก
อ้าว
เหลือหก
หก
หก
ครับ
ค่ะ
เหลือหก
แล้วหกอ้าวดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่
สนใจครูด้วย
แปดร้อยสามสิบสามเศษหกค่ะ
เศษหก
อ้าวแปดร้อยสามสิบสามเศษหกต่อไปให้เด็กๆนะคะเปิดการบ้านหน้าที่เก้าเมื่อวานที่เราได้ทำกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูดูสมาชิกซิว่ามีกี่คนนะคะเดี๋ยวเราจะ
เล่มไหน หยิบมา
อ่าเดี๋ยวคุณครู ขอเอาทีละเมตรก่อนก็แล้วกันเนาะ ทีละเมตรครับการบ้านเมื่อวานเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมอ้าวข้อที่หนึ่งหน้าที่เก้า
ครับ
สองคูณอะไรได้สิบห้ามีไหมครับ ทีละเมตรหายว่ะ
เจ็ดครับ สองเจ็ดสิบสี่ครับ
คูณอะไรนะ คูณเจ็ดใช่ไหม
สองเจ็ด สอง
อ่าสองเจ็ด
เจ็ด ครับ
สิบสี่
สิบสี่
สิบห้าลบสิบสี่เหลือเท่าไหร่ครับทีละเมตร
หนึ่งครับ
เหลือหนึ่งครับดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบ เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ด เศษ หนึ่งอ่าข้อหนึ่งไปแล้วนะ ต่อไปเราจะไปดูข้อที่สองข้อที่สองเดี๋ยวคุณครูหา เดี๋ยวรายต่อไป
พ่อพ่อแล้ว
อ้าว ข้อที่สองคณิษฐา
โอ้เอาช็อกโกแลตมากิน
ข้อที่สองหน้าที่ เก้า อ่ะสามสามคูณอะไรได้สิบหกหรือใกล้เคียงสิบหกมีไหมคะ
สามห้าสิบห้าค่ะ
สามห้าสิบห้า
อ๋อ
อ่าสิบหกลบสิบห้าเหลือ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งอ่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
ห้าเศษหนึ่งค่ะ
อ้าวห้าเศษหนึ่งใครที่ไม่ได้ทำนะคะเคลียร์ตัวเองเลยนะ
เอ๊ะฉัน
ไป
อย่าให้ดินพอกหางหมูอย่าให้งานทับถมตัวเองเยอะๆนะคะ
ให้หยิบหน่อย
เดี๋ยวเธอจะเหนื่อยตอนปลายเทอมนะ
อ๋อนี่ไงวะ
อ่าลายต่อไปเอาเขมนิดเขมนิดข้อที่สามหน้าที่เก้า
อ๋อ
อ่าเขมนิดอยู่ไหมคะลูก
อ้าวกัญญาเป็นไรเหรอจ๊ะน้องแย่งขนมเหรอจ๊ะ
เขมนิดอยู่ไหนคะ
ขนมเหรอจ๊ะ
เขมนิดอยู่ไหม
พี่แย่งของน้องได้ไงป้าพับอิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เขียนโจทย์ไว้
กัญญาได้ยังพับอิดที่ที่
อ้าววริษา ตอบหน่อยค่ะเปิดไมค์ด้วยวริษา ข้อที่สามหน้าที่เก้า เปิดไมค์ค่ะ
ไปทางไหนตู้เขียนนู่นก่อน
วริษาเปิดไมค์
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกนี่เดี๋ยว
หกเศษหนึ่งค่ะ
ฮะ สี่คูณอะไร
สี่อะไรได้ยี่สิบห้า
สี่คูณกับอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบห้า
สี่ หกค่ะ
อ่าสี่คูณหกสี่คูณหกได้เท่าไหร่
หกยี่สิบสี่ค่ะ
อ่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่เหลือ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งแสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
หกเศษหนึ่งค่ะ
หกเศษ หนึ่งอ่า
และในหก
ต่อไป
และในหนึ่ง
ใครดี ใครดีนะข้อที่สี่เราเอาใครดี อ่ะกมลเทพกมลเทพอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
อยู่ครับกมลเทพครับข้อที่สี่หน้าที่เก้าลูก
ห้าคูณ
อ่าห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบเก้ามีไหมคะ
ยี่สิบ ห้า
ครับ
ห้าห้ายี่สิบห้า
ห้าห้ายี่ห้าครับ
มีไหมลูกกมลเทพมีไหมครับ
ห้ายี่สิบห้า
ในห้องเลยเริ่ม
ห้าห้ายี่ห้า
ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบเก้าลบยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ลูกเหลือเท่าไหร่คะ
สี่
เหลือสี่
สี่ครับ
อ่าเหลือสี่ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่
ห้าเศษสี่ครับ
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเศษ สี่อ่าเก่งมากเลย
สี่ เก็บเข้าไปทำให้ดี
ต่อไปพัชรพล
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ข้อที่ห้าหน้าที่เก้าลูก
ไม่ได้อ่ะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะคุณเขียนโจทย์ก่อนนะ สามสิบแปด อ้าวหกอ่ะพัชรพลครับอะไรคูณแล้วได้สามสิบแปดหรือใกล้เคียง
หกเศษสองครับ
หกใช่ไหมอ่ะหกคูณหกได้เท่าไหร่ครับ
สามสิบหกครับ
สามสิบหกอ่าสามสิบแปดลบสามสิบหกเหลือเท่าไหร่ครับ
สองครับ
สองครับดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ
หกเศษสองครับ
อ้าว เศษสอง
สี่
ต่อไปเราหาคนต่อไปอ้าวจุฑารัตน์ จุฑา ข้อที่ หกหน้าที่เก้า เจ็ด หารสามสิบเจ็ดคูณอะไรได้สามสิบหรือใกล้เคียงสามสิบ
สี่ค่ะ
เจ็ดสี่เท่าไหร่
ยี่สิบแปดค่ะ
อ่ายี่สิบแปดสามสิบลบยี่สิบแปดเหลือเท่าไหร่คะ
สองค่ะ
อ้าวสอง
ฟังสี่แปด
ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่
สี่เศษสองค่ะ
อ่า เศษสอง อ่า ได้เดี๋ยวคุณครูหาเหยื่อรายต่อไปก่อนนะแป๊บหนึ่ง กิตาเมธกิตาเมธทำการบ้านเมื่อวานยัง
ทำแล้วครับ
ทำแล้วครับมาเปิดกล้องด้วยกิตาเมธ สามสิบห้า หารด้วยแปดอ้าวกิตาเมธอยู่ไหนลูกกิตาเมธเปิดกล้องหน่อยเร็ว
ออกไปเลย
เดี๋ยวคุณครูหากิตาเมธก่อนนะคุณครูหากิตาเมธไม่เจออ่ะเจอแล้วโอเค กิตาเมธแปดหารอะไรแปดคูณอะไรได้สามสิบห้า
ลูก
สี่ครับ
ลูกทำแบบนี้ได้ไงอะ
สี่ แปดสี่ได้เท่าไหร่แปดคูณสี่ได้เท่าไหร่
ถ้าลูกหิวข้าวก็บอก
สามสองครับ
อ่าสามสองสามห้าลบสามสองเหลือเท่าไหร่ลูก
ไข่ไปกิน
สามครับ
เหลือสามครับอ้าวสามครับอ่าต่อไปแสดงข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ
นี่
สี่เศษสามครับ
อ่าสี่เศษสามอ่า เดี๋ยวเราจะเฉลยอีกข้อหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะสั่งงานข้อต่อไป ลายต่อไปใครดีนะเดี๋ยวนะธนทรธนทรการพักดีธนทรทำการบ้านหรือยังครับธนทรอยู่ไหมเอ่ย อ่าธนทรหนีไปกินข้าวแล้วป่ะเนี่ย อ่าธนทรทำกันบ้านหรือยังครับ ทำยัง ธนทรทำกันบ้านยัง
อย่ามานี่ดิ
ทำแล้ว
นี่นะแบตจะหมด
เสียงเบามากเลย
มานี่ก่อน ให้กดตรงไหนอะ
ธนทรคือเงียบเงียบใส่ครูอะอย่าเถอะ <laughs> ธนทรเงียบใส่ครูทำไม ไม่อยากคุยกับครูเหรอ
แปดสี่
อาธนาธร
สาม
ธนาธรลองเปิดปิดไมค์ใหม่สิลูก
สามสี่ เก้าอะไรได้ยี่สิบแปดนี่
ธนาธรธนาธรเดี๋ยวเดี๋ยวครูตามล่าหาธนาธรก่อนธนาธรหาย ธนาธรอยู่ไหน
อืม
ธนาธร
สาม
นะ ธนาธรโอเคเจอธนาธรแล้วธนาธรเก้าเก้าคูณอะไรได้ยี่สิบแปด
ห้าข้างบน
สาม
ห้า
เลขอะไร
สามครับ
สามเก้าสามได้เท่าไหร่
เจ็ด
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดอ้าวยี่สิบแปดลบยี่สิบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ครับ
มีอะไร
เหลือเท่าไหร่ครับ
เบอร์ หนึ่ง
เหลือหนึ่งโอเค อ่าแสดงข้อนี้ตอบเท่าไหร่
สี่หก
มาแล้วไปก็ลงไว้นั่นแหละ
ยี่สิบสี่
แสดงข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ สามอะไร
สามเศษหนึ่ง
โอเค
สอง
สามเศษหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปคุณครูให้เด็กๆเปิดหน้าสิบเอ็ดและสิบสอง
สอง สอง
สั่งยาวได้ไหมอ่ะมีความสั่งยาวได้ไหม
สอง นี่อันตัว
อ่ะให้เด็กๆเปิดหน้าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะ จะเป็นการบ้านของวันนี้นะ แต่
สอง
นักเรียนลองดูให้ดีอ่ะเด็กๆลองดูข้อหนึ่งไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เด็กๆดูข้อหนึ่งไปพร้อมกับคุณครูนะ
ไป
ดูข้อหนึ่งหน้าสิบเอ็ดไปพร้อมกับคุณครูนะคะ
ห้า
อ่า นักเรียนดูข้อแรกที่เขาตั้งแบบนี้ ห้าสิบสี่ เด็กๆตอนนี้เด็กๆปิดไมค์ก่อนลูกเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะใครรู้ว่าข้างๆตัวเองเสียงดังให้ปิดไมค์ก่อนนะคะเด็กๆอ่า
ครับผม
ห้าสิบสี่หารด้วยสามคุณครูอยากรู้ว่าอ่าช่วยคุณครูคิดข้อนี้หน่อยนะคะแล้วเด็กๆสามารถเขียนใส่ไปในแบบฝึกได้เลยนะสำหรับข้อหนึ่งหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ อ่ะสามคูณอะไรได้ห้ามีไหมคะ
ไม่มีครับ
สาม มีใกล้เคียงไหมคะ
สิบสองครับ
สามสิบสองไม่ได้สามคูณอะไรได้เท่ากับห้าหรือน้อยกว่าห้ามีไหมคะ
หก สาม มีไหมไม่มีแต่ต้องเป็นสามหนึ่ง
สามหนึ่งสามค่ะ
อ่าสามหนึ่งสามเดี๋ยว
เขียน
ใช้ปากกาก่อนนะ สามหนึ่งสามปึ๊บเสร็จแล้วห้า ลบสามเหลือเท่าไหร่คะ
ห้าลบสามเหลือเท่าไหร่ห้าลบสาม
สองค่ะ
เหลือสองอ่าคุณครูชักสี่ลงมา สามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่คะลูก
หนึ่ง
ตอบสามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่คะ
สาม
สามครับ
สามแปด
ครับ
สามแปด ยี่สิบสี่ใช่ไหม อ่าเสร็จแล้วยี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่เหลือ
ศูนย์
ศูนย์อ้าวใส่ศูนย์ตรงตอบตอบให้นักเรียนเขียนเป็นเลขไทยนะคะ เดี๋ยวนะคุณครูพยายามเขียนเลขไทยอยู่ อ่ะ มองว่าลายมือสวยมาก ต่อไปนักเรียนไปสังเกตตรงบรรทัดที่เขียนว่าตรวจคำตอบ
ตรวจคำตอบ
อ่า ตรวจคำตอบ
คุณครูทำอะไรกัน คุณครูเข้ามา
ต้องตรวจคำตอบนะคะคุณครูให้เด็กๆนำจำนวนตรงนี้นะ จำนวนสิบแปดมาตั้ง คูณด้วยสาม
แปด
เท่ากับ เท่าไหร่ อ่า เท่ากับเท่าไหร่ใครรู้บ้าง
แปด
สี่ค่ะ
อ่าสามคูณแปดได้เท่าไหร่คะเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสี่ครับ หัวตอนเนี้ยมันเข้า ห้าสิบสี่ครับห้าสิบสี่ครับ
อ่าได้ห้าสิบสี่ อ่าเด็กๆคะจำนวนของช่องนี้นะตรงตรวจคำตอบนะลูกนะจะต้องเป็นจำนวนข้างบนตรงนี้นะคะ เห็นไหม อ่าเด็กเอามาใส่นะเสร็จแล้ว อันนี้คือตัวหาร มาตั้งตรงนี้ แล้วตัวตั้งต้องได้คำตอบเท่ากันนะคะเด็กๆจะต้องมีตัวเลขสามตัวนี้คำตอบที่นักเรียนเอามาตอบตรงนี้ถึงจะถูกต้องโอเคไหมคะ ตรงตรวจคำตอบเด็กๆดูให้ดีนะทำแบบนี้นะคะลูก
ครับผม
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคค่ะ
อ่าโอเคค่ะการบ้านวันนี้มีหน้าที่เท่าไหร่บ้างคะ
หน้าที่สิบเอ็ดถึงหน้าที่สิบสามค่ะ
เจ็ดสิบ เอ็ด
อ่าการบ้านวันนี้คือหน้าสิบเอ็ด
สามครับ
สอง แล้วก็สิบสามนะคะ การบ้านสามหน้าที่คุณครูสั่งเยอะ เพราะว่าหน้าหนึ่งมีแค่สี่ข้อนะคะ คุณครูเลยสั่งสามหน้าเลยนะเด็กๆทำไหวใช่ไหม
สิบสองค่ะ
ไหน
ทำไหวไหม
ไป
แบบฝึกหัดหน้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อ่าหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบสองและหน้าสิบสามนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยให้เด็กๆนะ ไปพักรับประทานอาหารกลางวัน แต่ในระหว่างนี้คุณครูรบกวนให้เด็กๆเปิดกล้องให้คุณครูหน่อย
ไหนที่เอ็ดสองสาม
เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อไว้อ่ะเด็กๆทุกคนเปิดกล้องค่ะ เปิดกล้องแล้วอ่ะทีละเมตรเปิดกล้องด้วย เขมนิดเปิดกล้องด้วยลูก
ไหนหนังสือสิบเอ็ดสิบสองสามไหน
เอ๊ะ สองคนนี้หนีไปกินข้าวแล้วป่ะเนี่ยอ้าวมาแล้ว อ่ะอันทุกคนพร้อมทุกคนยิ้มนะลูกนะหนึ่งสองสามยิ้ม
นะ
โอเค
ไม่คุณครู
อ่ะเรียบร้อยค่ะ